สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยค่ะ แม่สวยสกลนครนะคะ อันนี้ชายทะเลอ่าดานังนะคะโอ้โหออกกำลังกายเยอะมากเลย เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นทีมเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยนะคะโอ้สนุกมากเลยนะคะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โอ้ลาลามีแต่ผู้ชายนะคะ
ขาวค่ะ สดชื่น
เย็นสบาย เพื่อนเราต้องใส่สั้นๆมาเด้อเฮาเด้อ พรุ่งนี้เช้าเด้อ เขตแดงเขาไม่ลงเห็นไหม โอ้คนเยอะมากเลยออกกำลังกาย
มาใกล้ๆน้ำหน่อย
ถึงเวลานี่ รถจอดปั๊บโดดลงเลยพร้อมที่จะเดินต่อ ไม่เหมือนทีมประจันทีมประจันเร็วมาก
พากระเจ้าลงลึกขนาดเลยนี่ไงเรือเรือเรือนั่นไงตองแตงตองแตงนั่นไง ไปไปถ่ายรูปไปค่ะ บอลให้ว่าบอล
ถ่ายรูปไปหน่อย
พ่อพ่อ เราไปถ่ายรูปไปใครครับ
เอา
ได้ไหม
เอาไอ้จุ๊บไปไหนไอ้นั่นไปไหนละ โอ้ เอาเอาไปยืน อ่ะ
หันไปทางนี้ หน้าหน้าออก หน้าออก
โอ้ตายห่าทุกความบวกลงที เอาวิโอไปแม่ เพียท่า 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 เพียท่า
แล้วแม่
เพียท่า
ก็เอานี่หนูหน่อยเดียวได้หรอ
เออ เปลี่ยน
ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยน เปลี่ยน
พ่อเขาหน่อยค่ะ
เปลี่ยน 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 เปลี่ยน
มา ไปเข้าไปแม่
เอาคือความความ
มาสามคนสามคน
ผมมันคือความหัวความลงลงมาเลยไอ้เหี้ยเนี่ยมันความหัวความลงเลย